ธรรมะนำชีวิต ข้อคิดแบบเซน ผู้เขียน พระมหาเถราจารย์ ซิงหยุน ตอน 吃虧的奧妙 ความมหัศจรรย์ของการเสียเปรียบ สิ่งใดในโลกถ้าเป็นของของเรา แล้วจะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำถึงแม้ว่าจะมีคำพูดที่ว่าการเสียเปรียบแท้จริงคือได้เปรียบ แต่คนส่วนใหญ่ก็มักจะชอบการได้เปรียบและไม่ชอบการเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีใครยอมเสียเปรียบ มีแต่คนที่คอยจะเอาเปรียบผู้อื่น จึงไม่น่าสงสัยเลยว่า คนประเภทนี้มักจะไม่ได้รับการต้อนรับจากผู้อื่น ด้วยเหตุนี้ปรัชญาของการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นนั้น คือการรู้จักเสียเปรียบ เพราะการรู้จักเสียเปรียบนี้เป็นวิธีการสร้างความสมานฉันท์อันแท้จริง ในอดีต เรามักจะได้ยินเรื่องของขบวนการลวงโลก หรือพวกสิบแปดมงกุฎ แต่ถ้าเรามองให้ลึกซึ้งกว่านี้ เราก็จะเห็นว่าแท้จริงแล้วเกิดจากความโลภของผู้ถูกหลอกเสียส่วนใหญ่ เพราะเราติดในความโลภจึงเป็นจุดอ่อนที่จะทำให้ขบวนการเหล่านี้หลอกให้เราตายใจ โดยให้ความหวังว่าจะได้รวยทางลัด แต่สุดท้ายก็ถูกหลอกจนหมดตัวเสียเอง แต่ถ้าเรามาดูผู้ที่รู้จักเสียสละ เขาเหล่านั้นต่างหากคือผู้ชนะอย่างแท้จริง ยกตัวอย่างในประวัติศาสตร์จีน มีคนคนหนึ่งชื่อว่าต้าหยู ได้เสียสละผลประโยชน์ส่วนตัว เพื่อจะไปแก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับประชาชน ผ่านความยากลำบากต่างๆนานา แม้ว่าได้เดินผ่านหน้าบ้านตนถึงสามครั้ง ก็ไม่เคยคิดจะไปเสวยสุขอยู่ที่บ้าน และในที่สุดประชาชนต่างก็ศรัทธา และยกให้ท่านเป็นกษัตริย์ผู้ทรงคุณธรรม อีกเรื่องในประวัติศาสตร์จีนคือเรื่องสหายแท้คู่โลกกวานเปา มีขุนนางจีนคนหนึ่ง ชื่อว่าเปาซูหยา เปาซูหยามีสหายรักคนหนึ่ง ชื่อว่ากวานจ้ง คนทั้งหลายมักจะมองว่ากวานจ้ง มักจะเอาเปรียบเปาซูหยาอยู่เสมอ แต่เปาซูหยาไม่เคยคิดร้ายต่อกวานจ้ง และมักจะแก้ต่างให้กวานจ้งอยู่เสมอ มิหนำซ้ำยังเสนอชื่อกวานจ้งให้เป็นมหาอำมาตย์ จากเหตุการณ์นี้ถ้ามองแบบธรรมดา อาจจะคิดว่าเปาซูหยาโง่และเสียเปรียบ แต่แท้จริงแล้ว เปาซูหยาไม่เพียงแต่จะได้มิตรภาพ ยังส่งเสริมให้ชาติได้มีบุคลากรที่ดี ซึ่งต่อมากวานจ้งคือบุคคลสำคัญคนหนึ่งของจีนในเรื่องการพัฒนาประเทศชาติ ในคำสุภาษิตของจีนฮกเกี้ยนมีอยู่ว่า พระพุทธเจ้าทรงเมตตาสงสารคนโง่ และมีนิทานของจีนอยู่เรื่องหนึ่งว่า มีผีที่จะรอไปเกิดในโลกมนุษย์อยู่สองตน โยมบาลถามผีว่าจะไปเลือกเกิดเป็นอะไรในโลกมนุษย์ มีให้เลือกอยู่สองทาง หนึ่ง คือเลือกที่จะเป็นผู้ให้ สอง คือเลือกที่จะเป็นผู้รับ ผีตนแรกเลือกที่จะเป็นผู้รับ เพราะคิดว่าตนเองฉลาด เพราะจะได้มาเสวยสุขนั่งกินนอนกินในโลกมนุษย์ ผีตนที่สองเลือกไม่ทันผีตนแรก แต่ก็ไม่คิดอะไรจึงเลือกที่จะเป็นผู้ให้ สุดท้ายยมบาลก็ตัดสินให้ผีตนแรกเกิดเป็นขอทาน เพื่อจะเป็นผู้รับไปตลอดชีวิต คนที่สองเกิดเป็นเศรษฐี พอจะได้เป็นผู้ให้ จากนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การเสียสละไม่คิดร้ายใคร และยอมเสียเปรียบ เรียกได้ว่าเป็นผู้ที่ร่ำรวยอย่างแท้จริง ซึ่งตรงข้ามกับการเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น คอยแต่จะรับจากผู้อื่นอยู่เสมอ อย่างนี้แล้วเรียกได้ว่าเป็นผู้ยากจนอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นการเอาเปรียบมิใช่การได้เปรียบ การเสียเปรียบหาใช่การเสียไป ซึ่งแท้จริงนั้นการเสียเปรียบคือการได้เปรียบอย่างแท้จริง ดังคำภาษิตของจีนที่ว่า ตาแก่เสียม้าไปหาใช่เรื่องอัปมงคล เพราะถ้าเรามีจิตใจที่ดี สนองตามเหตุปัจจัยอันดีงาม และให้การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสำคัญ ถึงแม้ว่าอาจจะดูเป็นการเสียเปรียบ แต่สุดท้ายนั้นผลแห่งกรรมดีก็ไม่ได้ทำให้เราเสียเปรียบ เพราะการเสียเปรียบหาใช่การเสียไป เพราะสิ่งใดในโลกถ้าเป็นของของเราแล้ว จะเป็นของเราอยู่วันยังค่ำ ฉะนั้น คนจีนมักจะพูดว่าการเสียเปรียบคือลาภอันประเสริฐ นี่ก็ชี้ให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนจีนในอดีตนั่นเอง